ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้โน้ตมาในลุค มีแรงบันดาลใจมาจากปีศาจสาวในหนังจีนนะคะ แล้วก็จะมาแต่งตามแบบว่า ให้เป็นหน้าที่แบบว่าแต่งไปเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นแบบว่าปีศาจที่แบบว่าไปเที่ยวได้แล้วกันนะคะ เป็นแบบ ลุคที่แต่งได้ไม่ยากเนาะสำหรับลุคเนี้ยโน้ตจะไม่เน้นขนตามากนะ คือหลายคนแบบพยายามประโคมขนตาเข้าไปอย่างเงี้ยทำให้ไม่เห็นสีตาที่เราแต่งไว้สวยๆงามๆเนาะก็วันนี้ลุคนี้จะติดขนตาบางๆเลยนะคะโอ้ยค่ะเริ่มต้นที่การสีตาก่อนเนาะสีตาเราใช้สีน้ำตาล น้ำตาลปกติค่ะ แล้วก็สีนั้นจะเป็นสี ม่วง ม่วงม่วงแดงๆอะไรอย่างเงี้ยจะออกแบบ มะเหมี่ยวมะเหมี่ยวเข้มๆม่วงม่วงวายๆสีเนี่ยสีประมาณนี้เนาะก็จะเป็นออกโทนปีศาจค่ะปีศาจสาว ค่ะเริ่มต้นที่การทาสีน้ำตาลอย่าลืมทา eye primer ก่อนแต่งตานะคะ ทุกครั้งนะเพื่อสีที่จะติดทนนานเนาะค่ะ ก็สีน้ำตาลแล้วก็ลงทั่วเปลือกตาค่ะ ทั้งด้านบนและด้านล่างเนาะอันนี้ก็คือเป็น basic ที่แบบง่ายมากไม่ต้องมีคลิปมากมายคือใส่ไปเลยเพราะว่าสีน้ำตาลเนี่ยที่มันไม่เข้มเนี่ย คือมันเกลี่ยง่ายอยู่แล้วแหละเนาะ ค่ะสีเมื่อลงสีน้ำตาลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็สีที่สองเราใช้สีเนี่ยลงบริเวณครึ่งตาด้านหลังนะคะ แล้วก็วิงออกไปเยอะๆนะคะ วิงออกไปเพื่อที่จะได้ดูเป็นปีศาจไงปีศาจต้องมีหางตาที่ดู ยาวออกไปอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะเมื่อลงสีเสร็จก็ blend แปรงลงสีกับแปรง blend เนี่ยควรจะเป็นคนละแปรงกันนะ เพราะว่า ถ้าใช้แปรงลงสี blend เนี่ยบางทีสีมันติดแปรงอยู่ก็ยิ่งลงยิ่ง blend ก็ยิ่งเลอะเทอะอะไรเงี้ยควรจะแยกกันเนาะก็ลงไป blend ไป ลงไป blend ไปจนกว่าจะพอใจนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างเนาะกะประมาณครึ่งตาค่ะ ค่ะเมื่อเราแต่งสีตาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็มากรีดอายไลเนอร์กันสำหรับลุคนี้จะเป็นปีศาจแนวเปรี้ยวฉะนั้นเราต้องกรีดอายไลเนอร์แบบเฉี่ยวนะคะ เฉี่ยวแต่ไม่ต้องตัดไปมากนะเพราะว่าต้องการความละมุนอยู่เดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์สีดำค่อยๆเกลี่ยให้เส้นอายไลเนอร์ของเราอ่ะดูละมุนขึ้น ดูไม่เป็นขอบมากเนาะ ค่ะเมื่อกรีดอายไลเนอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ด้านล่างก็ใช้อายไลเนอร์แบบดินสอนะคะกรีดบริเวณ waterline ของเราหัวจรดหาง นะคะลุคนี้กรีดหัวจรดหางเลยเนาะแต่ว่าจะเน้นหนักช่วงหางตาเพื่อที่ว่า มันจะดูเป็นแบบ balance กับด้านบนไงค่ะจากนั้นก็ใช้อายแชโดว์สีดำค่ะ blend ออกมาถ้าใครมีอายแชโดว์สีน้ำเงินเข้มสีน้ำตาลเข้มก็ได้ไม่ว่ากันเนาะส่วนขอบอายไลเนอร์ด้านบนเนี่ยก็ ใช้อายแชโดว์สีดำเกลี่ยออกมานะคะเพื่อจะได้ดูเป็นเส้นที่ละมุนตามากยิ่งขึ้นดูไม่แข็งอะไรเงี้ยเนาะ ฉะนั้นคิ้วค่ะสำหรับคิ้วลุคเนี้ยก็จะเป็นคิ้วแนวเฉี่ยวแล้วก็เขียน แบบให้มันดูเฉียงๆดูเป็นแบบคิ้วเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเนาะอย่าลืมนะคะเขียนคิ้วเว้นหัวคิ้วไว้ใส่สีน้ำตาลด้วยน้ำตาลอ่อนนะคือให้มันไล่อย่าเป็นอ่อนไปเข้มสุดถึงหางอะไรเงี้ยอย่าเขียนเข้มหัวจรดหางดูไม่งามเนาะเว้นหัวไว้นิดนึงไว้เกลี่ยๆอะไรเงี้ยให้มันดูเป็นแบบ soft ๆเป็นปีศาจที่มีทักษะในการแต่งหน้านะคะไม่ใช่ปีศาจไปเรื่อยเปื่อย ค่ะ เมื่อเขียนคิ้วเสร็จเนี่ยก็ปัดคิ้วด้วยมาสคาร่าปัดคิ้วเพื่อที่ให้คิ้วเนี่ยเรียงเส้นเป็นระเบียบนะคะจากนั้นก็ติดขนตาปลอมค่ะเหมยลินดาเบอร์64เนาะเป็นแบบสั้นแบบกุด ถามว่าติดทำไมก็คือติดให้มัน ดูมีอะไรอ่ะ ก็ติดแล้วค่ะให้มันดูว่าเออเห็นไหมตาฉันดูมีอะไรแต่ว่าไม่ต้องการให้มันยาวมากเออลืมบอกก่อนติดก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ ให้เรียบร้อย จากนั้นก็ contour highlight ค่ะ เพื่อที่ว่าจะหน้าจะดูเป็นโครงกระดูกแบบเปรี้ยวอ่ะโอเคป้ามันเราเป็นปีศาจแบบเปรี้ยวเนาะก็จะเออหน้าต้องมีโครงไร้จมูกให้หน้าเราดูพุ่งนิดนึงนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำแบบเนี้ยหน้าเราจะดูแบนไงเป็นปีศาจที่หน้าดูแบนเนาะจากนั้นก็เสร็จค่ะอันนี้สีลิปเนี่ยเราใช้สีโมแรงของ MAC นะคะแตะแตะแตะแล้วก็เกลี่ยเอาก็จะได้ลุคอีกลุคหนึ่งเห็นไหมจะดูเป็นปีศาจแบบเปรี้ยวขึ้นมาหน่อย ดูแบบเซ็กซี่แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันดูละมุนมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เอาสีนูดทับ ก็จะได้เป็นนูดส้มเห็นไหมคะลิปสติกสีนูดเนี่ยต้องมีนะคือเอาไปทาทับสีชมพูเข้มก็จะเป็นนูดชมพูเอาไปทาทับสีแดงก็จะเป็นนูดชมพูทาทับสีส้มเข้มก็จะเป็นนูดส้มอะไรเงี้ย เห็นไหมแค่มีลิปสีนูดเราก็จะเปลี่ยนได้หลายลุคไม่ต้องไปซื้อนูดชมพูนูดส้มเลยนะถ้าเรามีสีลิป เข้มๆอยู่แล้วอะก็ซื้อนูดเดียวพอเอามาผสมจบเออค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย